Okay, girls, we ready now. So you guys have to go to introduce yourself one by one. Start with Eileen first.
สวัสดีค่ะ Hello everyone, I'm Eileen. I'm from Thailand.
สวัสดีค่ะ อาจิงนะคะ Hi everyone, I'm อาจิง from Thailand.
สวัสดีค่ะ ยีนนะคะ Hello everyone, my name is ยีน大家好，我叫ยีน
大家好，我叫 Jasmine จากไทยแลนด์ค่ะ
Hello 大家好น้องเครือเครือค่ะ มาจากประเทศจีน
สวัสดีค่ะดูชื่อว่าคือค่ะแอนจูนวัตแอนจูดูใจนะคะ
สวัสดีค่ะนูดูนะคะ I'm from South Korea ฟังเนื้อฟังจากใจนะคะ Hi everyone, I'm Emma มาจากจีนค่ะ新年快乐 everyone.
สวัสดีค่ะ乔玉นะคะ大家好 My name is 乔玉 I'm from China. 新年快乐 Happy New Year.
สวัสดีค่ะ Hello 大家好，我是轩宁，祝大家新年快乐。สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาออกอีเวนต์เนาะคือเป็นอีเวนต์ใหญ่เหมือนกันรู้สึกยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าพวกเรารู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆค่ะที่ได้ชวนมางานนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นงานใหญ่มากๆเป็น Chinese New Year นะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนแล้วก็ขอบคุณ SiamParagon นะคะ ที่ชวนพวกเรามาในงานนี้ได้โอกาสมาร่วมในงานนี้โชว์เต้นวันนี้ ในงานนี้นะคะ
ใช่
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ新年快乐ค่ะ
ค่ะแล้วก็ออกมานี่เป็นครั้งแรกเนาะในการออกงานหลังจากที่รายการเราได้on air ไป ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่แบบเห็นแฟนๆมารอเจอพวกเราเยอะมากเลยค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ บางคนมารอตั้งแต่เช้า ตอนนี้ก็ฝนก็กำลังจะตกแต่ก็ยังอยู่รอพวกเราก็ขอบคุณมากจริง ๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ใช่ใช่
在 SiamParagon 百丽宫参加春节晚会，有什么样的感觉感受，想要跟你们的粉丝说都可以，可以一个一个来。
For me, it's like this is the most special New Year for For all Chinese because we spend our Chinese New Year in Thailand and we spend with 70 girls together and we still have more stage and it's so excited to performance in Paragon, in Siam Paragon. Thank you so much ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ตุ้ย
ตุ้ย
谢谢。
你有什么要说的？声音大一点，声音大一点。
好好好，我觉得这次就是能跟大家一起，然后在这样的舞台上表演，就是很开心，然后很兴奋，然后这样的表演是第一次，所以就很尽情的享受吧。
เดี๋ยวไปก่อนน้องๆแปลน้องๆน้องเชนหนิงนะคะเมื่อกี้บอกว่าวันนี้น้องเชนหนิงบอกว่าวันนี้ได้มีโอกาสมาแสดงบน stage กับเพื่อนๆที่นี่รู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจมากๆหวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับโชว์ที่จะเกิดขึ้นของพวกเราในอีกไม่กี่นาทีนี้ค่ะ
I'm really proud to be here and that's my pleasure. And I've been so long didn't like celebrate Happy New Year, so it's like really excited to be here and 我觉得非常激动，然后有这个机会就是很感谢大家，语无伦次，真的没什么好说，真的很荣幸。
น้องบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาฉลองปีใหม่จีนที่นี่เพราะว่าก็ไม่ได้ฉลองมานานแล้ว แล้วก็หลังจากที่รายการ on ไปน้องก็รู้สึกดีใจมากๆที่มีแฟนคลับมาติดตามวันนี้แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆจริงๆที่ได้มาเจอพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็จะได้โชว์ในงานนี้ในวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
มะม่วงไทยอร่อยมากอากาศก็ดีมาก เก่งมาก เก่งมาก
มาก 우선 타이 태국에서 Happy New Year 보낼 수 있어서 너무너무
ก็มีความสุขมาก ๆ นะคะ ที่ได้มาฉลองปีใหม่ที่ประเทศไทยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
港大妹。今天特别高兴，特别荣幸能够在泰国也能感受到家的感觉，特别幸福，谢谢大家。
วันนี้น้องรู้สึกดีใจมาก ๆ ที่ได้อยู่ที่นี่เราก็ได้มาฉลองปีใหม่ที่ประเทศไทยอยู่ที่นี่ก็รู้สึกเหมือนบ้านค่ะเหมือน home ที่หนึ่งเลยรู้สึกขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆค่ะ
ถามถึงว่าช่วงนี้ฝึกหนักกันแค่ไหนคะพอได้เข้าไปอยู่แบบบ้านไปอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้แล้วค่ะ
ก็แน่นอนว่าพวกเราทุกคนทำงานอย่างหนักเพื่อให้ โชว์ทุกโชว์ที่กำลังจะออกมาที่ให้ผู้ชมได้รับชมนะคะ ออกมาอย่างดีที่สุดค่ะ แล้วก็บรรยากาศในบ้านก็คืออบอุ่น แล้วก็น่ารักมากๆ ช่วงแรกๆก็มีการเกรงบ้างค่ะ เพราะว่ามีจากคนจากหลายเชื้อชาติจากหลายประเทศมาอยู่รวมกันค่ะ แต่ว่าพออยู่ด้วยกันไปอยู่ด้วยกันมาก็อบอุ่นแล้วเหมือนครอบครัวค่ะ สภาพก็คือทุกคนลองคิดเป็น feel แบบว่าโรงเรียนประจำหญิงล้วนเนาะก็จะแบบนอนด้วยกันกินด้วยกันเวลาซ้อมก็ทุ่มเทอย่างหนักมาก ๆ แต่ว่าเวลาเล่นก็เล่นอย่างหนักมากๆค่ะ
ด้วยความที่แบบว่าเรามีความฝันเดียวกันนะคะ พวกเราก็เลยช่วยกันแบบว่าทั้งเรื่องภาษาทั้งเรื่องcommunication ทุกอย่างนะคะ พวกเราก็คือช่วยกันตลอดเลย
ใช่แล้วเราก็ feel แบบว่าแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันด้วยค่ะ
จริงๆพอมีเพื่อนๆต่างชาติเข้ามาอยู่ด้วยแบบน้องคนไทยมีแบบแลกเปลี่ยนอะไรกับ
ก็อย่างแรกเลยก็ถ้าแลกเปลี่ยนเรื่องคนไทยก็น่าจะเป็นเรื่องภาษา ใช่ไหม
ใช่
เออ
ปังมากแม่
ปังมากแม่
กินข้าวหรือยังคะ
กินแล้ว
เออนี่นี่นี่
เต็มคาราเบล
พอเข้ามาแบบว่าสื่อเนาะมันก็ค่อนข้างหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ละคนมีวิธีแบบฮิวใจตัวเองยังไงบ้างเวลาแบบ
จริง ๆ เรื่องของวิธีฮิวใจหนูว่า เพราะว่าพวกเราทุกคนมีเพื่อนมากกว่าค่ะ พวกเราทุกคนคือถ้าสมมติว่ามีใครสักคนหนึ่งรู้สึกไม่สบายใจหรือว่ารู้สึกแย่ใช่ไหมคะเราก็จะมีเพื่อนๆอีก 60 กว่าคนเนี่ยค่ะคอยดูแลพวกเราคอยฮิวใจพวกเราอย่างเช่นวันไหนเราซ้อมเหนื่อยเราท้อเราเสียใจมากๆ แล้วก็เอ้ยวันนี้รู้สึกไม่โอเคเลยรู้สึกเสียใจเพื่อนๆก็จะแบบปะเลิกซ้อมกันเถอะแล้วไปหาอะไรกินอร่อยๆแล้วค่อยกลับมาซ้อมอีกทีนึง
โอเคโอเค
อ่ะทุกคนมีวิธี you have a way
สำหรับหนูนะคะก็เป็นหนูนำรูปพ่อแม่กับน้องหมาของหนูเข้ามาใน dorm ค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าหนูรู้สึกว่าแบบเออหนูเหนื่อยแค่ไหนหนูก็จะดูรูปพ่อแม่ค่ะ แล้วพ่อแม่หนูเขียนโน้ตติดไว้ให้ว่าเป็นกำลังใจให้หนูตลอดเลย หนูก็เลยรู้สึกว่าทุกรอบที่หนูดูภาพนั้นหรือว่าอ่านข้อความนั้นหนูก็มีความสุขขึ้นมาแล้วหนูฮึดขึ้นมาอีกรอบหนึงค่ะ
When I feel tired,
Yeah.
how do I feel heal myself?
Yeah.
Like in here is like I have a lot of friends, and every time when I feel tired, I like to talk with my all my friends, and like they will give different kinds of opinions to me that will help me a lot. Yeah.
还有要分享的吗？有吗？
หนูชอบของหนูชอบมองพระอาทิตย์ตกของไทยแลนด์ค่ะ Yeah, it's a way of healing myself, like together with our friends and we watch the sunset for Thailand.
What you my
Yeah.
Sunset in Thai beautiful.
Beautiful.
Like you.
เอ้
Like you.
อ่ะคำถามสุดท้ายค่ะ ก็ได้ค่ะอยากฝากอะไรถึงแฟนๆที่ตั้งตารอหรือแบบรอรับชม EP ต่อๆไป
พวกหนูนะคะก็ตั้งใจกันมากๆค่ะ หวังว่าทุกๆคนจะคอยเป็นกำลังใจให้พวกเราคอยโหวตให้พวกเรานะคะที่
VTV เท่านั้นนะคะ แล้วก็สามารถติดตามรับชมแบบทีวีเวอร์ชันนะคะ เวลา3ทุ่มครึ่งที่ช่องวัน 31 ค่ะ แล้วก็ uncut version ได้ที่ VTV ค่ะ
เวลา4ทุ่มนะคะ
ทุกวันเสาร์นะคะ
Everyone โหวตให้พวกเราเยอะๆนะคะโหวตให้พวกเราเยอะๆนะคะ
โอเค
One two โหวตให้พวกเราเยอะๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ Have a great Chinese New Year.
Yes.
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
ให้เพื่อนๆ หนูให้เพื่อนๆอินเตอร์เตรียมมากันคนละหนึ่งประโยคค่ะ เอาเสี่ยวยี่ก่อนมาไต้หวันไต้หวัน three two one
ทุกวันเสาร์ Chuang Asia Thailand ทุกวันเสาร์
PVV Show เวลา3ทุ่มครึ่ง
Yes.
ที่วัน31เท่านั้น and uncut version เวลา4ทุ่ม
ที่ VTV เท่านั้นเยอะๆนะคะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ รายการ Chuang Asia Thailand ทุกวันเสาร์ค่ะ
ก็เวลา3ทุ่มครึ่งนะคะ สามารถดูได้ที่ช่อง3วัน 31 นะคะ แล้วก็เวลา4ทุ่มนะคะ Uncut version ที่ช่อง VTV ค่ะ
ค่ะ ซึ่งคืนนี้นะคะก็จะ on EP ที่ 2 แล้วยังไงก็อยากฝากทุกคนไปดูด้วยนะคะ แล้วก็ระหว่างที่รายการ on air เนี่ย พวกเราเด็กฝึกทุกคนนะคะ ก็ฝึกซ้อมเพื่อเตรียมโชว์สุดพิเศษให้ทุกคนได้ดูอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ ก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจแล้วก็โหวตให้พวกเราที่ VT เดียวเฮ้ย TVT
TV TV VTV ที่เดียวเท่านั้นนะคะ 3 2 1
สุขสันต์วันตรุษจีน
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปเสร็จครับมองรูปค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณครับ เอาอะไร ฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้นะคะ
วันคู่วันคู่ท่านจะเป็น
เรียบร้อยไหมคะเรียบร้อยไหมคะอันนี้หน่อยครับมาตรงกลางนี้หน่อยครับ
ตรงกลาง ข้างบนนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยนะครับ ได้ ขึ้นเลยนะ ครับกล้องนี้นะครับ ครับนะครับโอเคอีกรูปนะครับ ครับผม
เรียบร้อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ